นะครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ วันนี้จะเอา วิธีการกำจัดหญ้าในนาหยอด ก็แบบง่ายๆครับ มา ให้ทุกคนได้ คนที่หยอดทำนาหยอดนะครับแล้วก็ หยอดแบบเพศ หยอดรอฝนรอน้ำครับ ที่ไม่มีน้ำนะครับ ก็ หลังจากหยอดเสร็จครับก็ไม่มีน้ำที่จะใส่พอเข้าออกมาครับ สุดท้ายครับ ต้นข้าวกับต้นหญ้าก็จะพอๆกันครับ ก็วันนี้ผมเอาวิธีการง่ายๆครับโดยที่ ไม่ต้องพึ่งสารเคมีครับ สำหรับคนที่จะทำนาอินทรีย์ครับแต่ว่าไม่อยากใช้พวก หญ้า ยา คุมหญ้าหรือฆ่าหญ้าครับ เราจะใช้วิธีแบบธรรมชาติครับ วันนี้ผมมีวิธีการมา ให้ พวกเราได้ไป ลองทำกันครับ ก็ถ้านาหยอดที่มีระบบชลประทานครับมีน้ำแบบสั่งได้ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า หลังจากหยอดต้นข้าวก็จะโตไวกว่าต้นหญ้าอยู่แล้วครับ เราก็ พองอกข้าวงอกขึ้นมาครับเราก็เอาน้ำเข้าใส่ครับเพื่อจะ คุมไม่ให้หญ้าขึ้นครับ แต่ว่า ใน บางกรณีในหลายๆพื้นที่ครับ หยอดเพื่อจะรอฝนครับ พอฝนไม่ตกครับข้าวก็ออกหญ้าก็ออกเต็มไปหมดนะครับ แบบในนาแปลงที่ ของผมเนี่ยครับ วิธีการก็คือ จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับถ้ามีฝนตกบ้างครับ พอมีน้ำมีน้ำบ้างครับก็ให้ หว่านปุ๋ยก่อนครับถึงจะตัดครับ ถ้าเราหว่านปุ๋ยก่อนได้สัก3 วัน 5 วันแล้วค่อยตัด จะทำให้ต้นข้าวครับออกใบออกยอดได้ไวครับยาวไวครับ เราก็สามารถที่จะเอาน้ำเข้าใส่ได้เร็วครับ แต่ว่า ของผมตรงนี้ครับไม่ได้ ใส่ปุ๋ยก่อนครับ ฉะนั้นแล้ว ต้นข้าวก็ออกจะ น่าจะช้าหน่อยครับ วิธีการตัดก็คือเราจะตัดแบบ ทั้งต้นข้าวต้นหญ้าครับตัด คือตัดให้ต่ำที่สุดครับเท่าที่เราจะตัดได้ครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าต้นข้าวจะไม่ออกใบออกยอดมาอีกครับ ตัดต่ำแค่ไหนก็ออกครับในช่วงที่ ต้นข้าวอายุประมาณไม่เกิน2 เดือนนะครับ ตั้งแต่ประมาณเดือนถึง2 เดือนนะครับ เดือนครึ่งเหมาะสมที่สุดครับ ในการตัด ก็หลังจากที่เราตัดเสร็จครับเราก็เอา พอต้นข้าวออกยาวได้ประมาณสัก คืบหนึ่งครับ เราก็เอาน้ำเข้าใส่ครับ นี่ครับก็ตัดเรียบร้อยครับ หลังจากนี้ ก็ รอครับอีก ประมาณวันหรือ2วันครับ อาจจะ 3-4 วันก็ไม่แน่ครับ เพราะว่า ผมไม่ได้หว่านปุ๋ยก่อนแล้วก็ตัดครับ ถ้าหว่านปุ๋ยก่อนสัก3วันหรือ5วันนะครับ ต้นข้าวก็จะออกไว ก็ไวมากครับ ไวกว่าไม่ใส่ปุ๋ย 2-3 เท่านะครับ แต่ว่า งานนี้ก็ฉุกละหุกนิดนึงครับ เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไร ก็เอาเป็นว่ารอลุ้นกันต่อไปครับว่า การทำครั้งนี้จะได้ผลเป็นยังไงครับ เดี๋ยวถ้าน้ำมาครับก็จะ หรือต้นข้าวยาวครับ คือธรรมชาติของต้นข้าวนะครับ ถึงจะเป็นประเภทเดียวกับต้นหญ้าครับ แต่ว่าการออกใบออกยอดครับ ค่อนข้างจะไวกว่าต้นหญ้าครับ หลายเท่าตัวครับ เราก็เลยเอา จุดแข็งจุดนี้ครับ มา ใช้เพื่อจะกำจัดหญ้าครับ นี่ครับก็เพิ่งจะตัดเสร็จ ได้ไม่เท่าไหร่ครับ ก็เริ่มที่จะงอกออกมาแล้วครับตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ผ่านไป ไม่ถึงชั่วโมงมั้งครับ เอาครับก็จะ มีคลิปต่อไปครับ อาจจะเป็น EP 2 EP 3 ครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับว่าจะได้ผลขนาดไหนครับสำหรับการ กำจัดหญ้า แบบใช้ธรรมชาติครับ โดยไม่พึ่งสารเคมีครับ นี่ครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ3น่าจะประมาณ3งานครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ